เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 11 กันยายน 2024 หัวข้อ ดูแลสายตาของท่าน ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 22 22 ตาเป็นประทีปของร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยสว่างไปด้วย อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่ 11 ข้อที่ 33 ถึง 36 33 ไม่มีใครเมื่อจุดตะเกียงแล้วจะตั้งไว้ในที่ลี้ลับหรือเอาถังครอบไว้ แต่จะตั้งไว้บนเชิงตะเกียง เพื่อคนที่เข้ามาจะเห็นแสงสว่าง 34 ตาเป็นประทีปของร่างกาย ถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวก็พลอยมืดไปด้วย 35 ระวังให้ดี อย่าให้ความสว่างที่อยู่ในตัวท่านกลายเป็นความมืด 36 ถ้าทั้งตัวของท่านเต็มไปด้วยความสว่างไม่มีความมืดเลย มันก็จะสว่างไสวไปหมดเหมือนอย่างความสว่างของตะเกียงที่ส่องมายังท่าน เนื้อหา ดวงตาเป็นประตูของร่างกาย ช่วยให้จิตใจเข้าถึงโลกและช่วยบอกร่างกายว่าควรเคลื่อนไหวไปในทิศทางใด ลองนึกดูว่าจะรู้สึกอึดอัดเพียงใดหากท่านต้องทำงานหรือต้องนั่งอยู่ในที่มืด น่าเศร้าที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากละเลยการดูแลดวงตาของตนเองและเสี่ยงที่จะมีปัญหาสายตาหรืออาจถึงขั้นตาบอดได้ พระเจ้าทรงสร้างดวงตาของท่านขึ้นมาเพื่อให้แสงสว่างแก่ท่าน และท่านต้องระมัดระวังการใช้ดวงตา หนึ่งในสาเหตุหลักที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากไม่ใส่ใจกับสายตาของตนเองคือการใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถือและแล็ปท็อปอย่างไม่จำกัด ทำให้ดวงตาของพวกเขาได้รับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นอันตรายจำนวนมาก นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขาต้องต่อสู้กับปัญหาสายตาและสุขภาพอื่นๆตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยพระคุณของพระเจ้า แม้ว่าผมจะมีอายุ 82 ปีแล้ว แต่ผมไม่เคยใช้แว่นสายตาเลย ผมใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ผมแน่ใจว่าผมควบคุมเวลาที่ใช้หน้าจอได้ ตัวอย่างเช่น ผมใช้พระคัมภีร์ฉบับพิมพ์ในช่วงเวลาเงียบๆ ซึ่งกินเวลาหลายชั่วโมง แต่เมื่อผมเทศนาไม่ถึง1 ชั่วโมง ผมใช้แอปพระคัมภีร์ในโทรศัพท์เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลูกน้อยที่รัก เพื่อให้ดวงตาของท่านแข็งแรง ท่านต้องควบคุมเวลาที่ใช้หน้าจอ กินอาหารที่มีวิตามินอีสูง และพักสายตาบ่อยๆ ประเด็นไตร่ตรอง ท่านจะทำหน้าที่ในการงานของพระเจ้าได้อย่างไร หากท่านสูญเสียการมองเห็น